กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ <coughs> วันนี้ เออก็เข้ามาอยู่กับเกม Skyblock นะครับ ก็ Skyblock The Series ก็ไม่ได้ทำแล้วนะครับ เพราะว่ายอดไลค์ไม่ถึง ก็ถ้าถึงก็จะมาทำต่อนะครับ Sky The Series เดี๋ยว <coughs> อ่าวันนี้ผมก็จะมาสอนเล่นเกมนี้อย่างละเอียดเลยนะครับ <coughs> อย่างแรกเลยครับที่เวลาคุณเกิดมาคุณก็จะมีนี่นะครับ พวกเออฟาร์มเล็กๆพวกเนี้ย อย่างแรกเลยให้คุณเก็บเกี่ยวเลยครับอย่างนี้ นะครับ ปกติคุณจะมีแต่ข้าวนะครับ ให้คุณ ตอนแรกนะครับ มันจะเป็นพื้นอย่างนี้ เราจะมีพื้นที่เป็นแบบนี้อยู่นิดนึงนะครับ ให้คุณเอาอุปกรณ์นี้ขึ้นมาเลยครับ ถ้าคุณเพิ่งเกิดคุณก็จะมีอุปกรณ์นี้เลยครับ ก็เอามาทำอย่างนี้ครับ มันไม่จำเป็นต้องมีน้ำนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ง่ายๆเลยครับ อ่ะแล้ว สิ่งที่ทำที่คุณต้องทำต่อไปก็คือ เอาขวานขึ้นมาครับ ขวานตอนแรกคุณอาจจะเป็นขวานไม้นะครับ ถ้ายังครับ เออ ถ้ายังทำไม่ได้ก็ต้องไปลงมาข้างล่างนะ เอ้ย คุณคุณจะมีโต๊ะคราฟเวลแรกอยู่แล้วนะครับ คราฟเวลหนึ่ง ให้คุณคราฟขวานขึ้นมาเลยครับ ครับ ส่วน stone ก็ให้คุณขุดขุดลงมานะครับ ขุดจากตรงนี้ลงมา ขุดลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็หยิบ stone ไปได้เลย <coughs> แล้วถ้าผม stream เกมนี้แล้วมีใครเข้ามาเล่นกับผมนะครับ ผมจะแบ่งของให้นะครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งหินแบ่งอะไรให้นะครับ ถ้า เป็นยังไงนะครับ ถ้าเข้ามาเล่นกับผมนะครับ นั่งนะครับ ของให้หมดก่อนนะครับ <coughs> วันนี้ก็มานานเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่เหมือนปกติ ปกติจะเสียงต่างจากตอนนี้ ตอนนี้ก็จะมาแบบเออสอนสอนละเอียดนะครับ ก็เลย ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูข้างในนี้ นี่ก็จะเป็นที่เก็บ <laughs> ที่เก็บพวกนี้นะฟาร์มอัตโนมัติผมเอง ก็สามารถเก็บได้เรื่อยๆ แล้วก็สามารถเผาได้เรื่อยๆ นี่ครับ หมดแล้วยัง เนี่ยเนี่ยเนี่ยเหมือน infinity เลยครับ เนี่ยเนี่ยไม่แค่ เนี่ยเนี่ยลงมาอีกแล้วครับ เหมือน infinity เลยมันได้เรื่อยๆ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวถ้าคุณสมมติคุณเก็บฟาร์มนะครับ อย่างนี้ <coughs> เก็บฟาร์มให้หมดเลยครับ อันนี้ผมฟาร์มผมมันใหญ่เดี๋ยวผมจะเร่ง speed ให้นะครับ โอเคก็อยู่ก่อนนะครับ เหมือนจะต้องใช้โปรแกรมช่วยแล้วครับ นี่ครับ <coughs> ผมก็จะใช้เป็นโปรแกรม Auto Keyboard นะครับ ในการช่วยครั้งนี้เพราะว่ามันน่าจะนานถ้าเปิดไว้ เริ่มได้ก็จะกด F รัวๆนะครับ ไปงั้นไปเร่งสปีดกันต่อเลย เสร็จแล้วนะครับ ก็ ต่อไปก็ เออปลูกปลูกได้เลยครับ อ่า ถ้าคุณจะปลูกคุณก็เอานี้แบบวางเรื่อยๆนะครับ ผมจะเร่ง speed เหมือนเดิมนะครับเร่ง speed สามรอบไป ก็เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปนะครับ ให้คุณเอาพวกนี้ไปขายนะครับ ถ้าตกโลกก็ของไม่หายไม่เป็นไรเลย แต่มันชอบบั๊กผมเป็นอะไรไม่รู้อะโอเค ไปละ อันนี้คือไม่ต้องสนใจนะครับ ตอบมั่ว อ่ะว่าไปเลย เอาแล้ว ก็ให้ถ้าคุณออกจากเข้ามาประตูมิติปุ๊บ คุณก็มาที่ตรงที่เซลล์เลยครับ ก็ขายทุกอย่างเลยครับ ขายไปครับ มันทำอะไรไม่ได้แล้ว โอเค ก็ถ้าใครมาประตูมิติไม่ได้ก็ต่อต่ออะไรก็ได้ ต่อดินต่ออะไรไม่ได้นะครับ วันนี้ก็สามารถขายได้ซื้อได้อะไรต่างๆ แล้วก็จะมีที่ตกปลานะครับ สามารถตกปลาได้ ผมจะตกปลาให้ดู วิธีตกนะครับ ก็ตกไว้ปกตินะ แค่คุณต้องลากอันนี้เข้าไปใกล้ปากปลานิดนึง นี่คือวิธีตกของผมนะครับ เป็นวิธีลักไก่เนี่ยเดี๋ยวครับ คอยดูไว้นะครับ นี่ครับตกได้แล้ว ง่ายมาก เนี่ย คนอื่นเขารอตั้งนานผมมาเดียว ได้อีกแล้ว สบายๆเลยครับ ตรงนี้ก็นั่งตกปลาอย่างสบายใจ กดเลย มันต้องคอยกดด้วยนะครับทุกคน ผมขอขายปลาก่อน ก็สามารถขายปลาได้ตรงนี้นะครับ แซลมอนหนึ่งตัว หมดละปลาโอเคก็วิธีกลับก็กดที่ตรงนี้นะครับว่ากลับไปที่ชื่อคุณเลย นี่ครับก็ กลับมาแล้วก็ทำการเอออะไรเนี่ย ไม่ได้เงินอะไรเลยอะ ได้เดี๋ยวลอง ผมมาชวนทุกคนเข้ามาเลยนะครับ
อ่ะกดแล้ว มามานี่นี่ ไปสิบบาทเองซื้อหน่อยซื้อหน่อย เอาอะไรขายดีครับทุกคน อืม อันนี้ไหม อันนี้ราคาแพงเลย สักหมื่นหนึ่งพอ
นี่หมื่นหนึ่งเลย เอาเปล่าเอาเปล่า ไม่ใครเอาเลยทุกคน มีคนซื้อเราแล้ว ได้ตังค์มาห้าพัน อุ้ยสุดยอด ซื้อได้จริงซื้อได้จริงสุดยอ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 ด โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะครับก็ตรงนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำเป็นอะไรอยู่ก็ เดี๋ยวนี้ผมก็จะไม่ค่อย live stream แล้วนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยไม่ค่อยมีอะไรไลฟ์นะครับ <coughs> ถ้าใครที่รอไลฟ์อยู่ก็ขออภัยด้วยครับแต่ถ้าใครที่อยากดูจริงๆก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะครับเดี๋ยวผมอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้โอเค เอาง่ายๆเลยนี้ เป็นไรเนี่ย ที่ผมขายนั่นก็คือผม มีพวกนี้เยอะแยะนะครับ สามารถทำอะไรก็ได้นะครับนี่ขายทุกอย่างได้หมด อันนี้ก็ได้ อ่าโอเค ผมขายอย่างอื่นดีกว่า ลดราคามาแค่ เออเหลือแค่พันเดียวพอ ไม่เอาห้าร้อยบาท อ่าร้อยหนึ่ง เอ้ยไม่เอาดีกว่า อ่ะโอเค นี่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 มาซื้อแล้วนะ เร็วมานี่ คำคำ Do you sell คลาไอรอน อ๋อไม่อยากซื้อไอรอนเหรอ ลดราคาให้เหลือแค่พันเดียว เพราะว่าผมขายร้อยเดียวพอ อ่ะโอเค กลับมาหยิบได้นะเพื่อน เชิญเชิญ เหลือแค่สิบบาท you have หืม อะไร มันให้ทำอะไรเนี่ย Help me pay please อะไรให้ทำอะไร Have หืมอะไร have อะไร I have iron หนึ่งร้อย มาได้นะ เราขายราคาถูกอยู่ โอเคก็วันนี้โปรโมทโปรโมทร้านเล่นงั้น นี่ก็จะเป็นฟาร์มอัตโนมัตินะครับ ถ้าใครอยากให้สอนทำฟาร์มพวกนี้ก็เออฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ขอไม่ขอไลค์ดีกว่า แต่ถ้าใครอยากอยากเห็นผมทำเออฟาร์มพวกนี้นะครับ ก็ พิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะครับเดี๋ยวผมไปอ่าน <coughs> แล้วเดี๋ยวผมจะสอนทำคลิปหน้านะครับ <coughs> คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ คลิปนี้ก็ขอไปแล้ว